อยู่กันในช่อง jw th T V The Ark กันอย่างเช่นเคยนะครับ แต่ นี้เราก็จะอัด Jurassic World the Game รอบหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่ง อี พี ที่สี่แล้วห่างหายจากเกมนี้ไปยาวนานเหลือเกิน วันนี้เราก็จะมาตีแพ็ก jw กันนะครับ โอ้โห ตัว ตัวโกงๆทั้งนั้นโอ้ย
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขาเป็นอีกหนึ่งท่านที่มีแต่คนพูดถึงนะคะ ติดตามชมนะคะ รายการคนดัง
เฮ้ย
ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่องแปดหมายเลข
มาใส่เท้ง
ช่องแปดสุดทุกจอทางออนไลน์ช่องแปดทุกช่องทางค่ะ
มา ใครอืมมา เริ่มกันเลย เป็นเกม Jurassic World the Game อีกรอบหนึ่งนะครับ อืม โอเค โอ้โห เกมแหลกกันเลยทีเดียวเอ้ย ปกติอัดเกม Jurassic World the Game มันไม่แหลกก็ใช่ โอเค โอเคมาโหตีหนึ่ง ตีหนึ่งซะด้วยมึงหยามกู ถ้าเกิดมึงต่อเรื่องอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันขี้ยาแล้วเว้ย โอ้โห ไม่เป็นไรเราถ่ายแท้งแล้ว โอ้โห มึงไม่ต่อเลือด โอเค ไม่เป็นไร อีนกไม่ให้ทางพืช มา มา มาเลย มา เข้ามา โอ้เหี้ย เออเหี้ยพวกเหลี่ยม มึงจะเหลี่ยมไปทุกด้านไม่ได้นะ มึงจะเหลี่ยมแบบเหลี่ยมกลายเป็นคนในไม้ค้าไม่ใช่ดิมึงจะเหลี่ยมไปสตรีไม่ได้นะวีน โอ้สไปโนสูคัดเกิดตายดิ อ่ะ มา ห้าวะ เวียนตันไร มา มึง มึงนก มึงทำอะไรกูไม่ได้ กูหวังว่าอย่างนั้นนะ ใช่ มันทำไม่ได้จริง แต่กูจะตายหาเพราะไอ้นกเวียนนี่แหละ โอเค กูตายแน่ อืม อือ ฝากไว้ก่อนเถอะเย็น
เราจงร่วมใจยืนตรง
โอเค มา แผนยอดแผนของกู คิดคำนวณมาให้สมองกูได้ อ่ะ รู้แล้ว เราต้องทำยังไง นั่นคือเราวาง จะวางอินโดมินัสเล็กเจ็ดสองอีนี่ แล้วก็ไอ้นี่ไป อ่ะ เป็นตัวถ่วงเวลา ของแท้ อือหือ อินโดมินัสเล็กเจ็ดสองกูตึงแล้วแม่งเลือดสามพัน มา ตีสองแม่งไม่เข้ากูหรอกกูหวังว่าอย่างนั้นนะ นะเลือดสามพันแม่งโคตรตึง มึงตีสองไม่เข้ากูหรอกอือหือแต่แม่งช้าสี่ยังไงแม่งก็เข้ากู แล้วกูก็หายตัว กูเกือบตาย มึง มึง มึงห้ากูมากแล้วไอ้วีน ไอ้กูทนไม่ไหวนะไอ้วีน กูเกลียดโลกใบนี้ เอ ไอ เหลี่ยม เหลี่ยมแม่งเหลี่ยมเป็นไม้ครับหรือแม่งเหลี่ยมเป็นสตีฟ สตีฟไม่ใช่สตีฟธรรมดาสตีฟของเท อือหือโอเคผ่านเท่าเทียมไม่เลียวมา เกิดมึงตีสองไอ้เหี้ยแล้วนะเว้ยมึงจะอ่านใจกูไม่ได้นะเวน แม่งโคตรข่วย มา เออเหี้ย
ที่เราเกลียดเกลียดเราทำร้าย เจ็บหนักสักเท่าไหร่ ยังพออดทน แต่เจ็บที่ไม่เตรียมใจ
มา มึงไม่มีสิทธิ์ชนะกูได้แล้ว มึงถ้าเกิด มึงตีสี่มึงก็เท่ากับมึงฆ่าตัวตาย มึงตายไปเวน โอเค โอเคเรา เราต้องเอาไป มา อี บี ใส่ไม่ใช่กูจะไม่อัพตัวนะเวนมา แจ็ค jw โอ้มึงอ่อยกูขนาดนี้เออแต่กูไม่เอาอินโดมาไปหรอกเพราะว่ามันกูดาวนานมาก แค่หนึ่งวันเออกูไม่น่า กูไม่นั่งรอมึงหรอก อืม มา มึง มึงมึงอาจเอาตัวกินพืชมาให้กูกูก็จัด พระซุปเปอร์ท่ากินเนื้อของกูไป มีทั้งสไปโนทาซูคัส บาริโอลิแล้วก็เมเทียซอรัสอ่ะมึง โรลี่วีนหืมหืมหืมมึงไม่สะกิดผิวกูเลยท่านนี่รวมถึงตัวกินพืชคอยาวมึงคิ้วมึงท่าวะ หืมหืม เอ้าโอ้เหี้ย มันมีเอ็ดมันโตเนียเอ็ดมันโตเนียเป็นสายกินพืช กินพืชก็จริงนะแต่ damage ไม่โคตรแรง กูไม่สนมึงหรอกกูไม่สนมึงหรอกว่ามึงจะกันเลยชัด มึงเหลี่ยมอ่ะ มึงเหลี่ยมกูเหรอมึงเหลี่ยมกู มันมีเอ็นมันโตเนียอยู่แปลว่ามันมันจะทำในสิ่งที่ว่าใช่ไหมไม่นะถ้าไปโดทาซุคัตกูไม่ฆ่าได้แค่ตัวเดียว กูคือบาโคโอนิก กูจะมาฆ่ามึงทิ้งอีเวน มึงคิดว่ามึงเลเวลยี่สิบเก้าแล้วห้าวะ โอ้ไม่ต้องห่วงครับไอตัวนี้มัน damage เบามากเลยนะกูช้าไม่ได้ยาวๆเลย มึงคิดเหรอไอเวนมึงคิดเหรอมึงตายหายไฟเวน อืมตายไฟเวน ชนะ เย้เค วินนะ อืม มึงมึง ลองดูดิว่าผมจะได้กี่พัน เจ็ดร้อยก็ไม่เป็นไรนะ แปดร้อยห้าสิบโอเคยังดีกว่าเจ็ดร้อยอ่ะ ผู้ jw มาสี่พันแล้ว สำหรับคนคนเล่นใหม่ๆนะ คงสงสัยว่า jw มันเอาไว้ทำอะไร jw ก็มัน jw ใช่ไหมเดี๋ยวขอแลกของว่า คนเล่นใหม่ๆคงงงใช่ไหมว่า jw มันเอาไว้ทำอะไร jw มันเอาไว้ซื้อพวกของพวกพรีเมียมอะไรพวกนี้ นี่โอเคกดได้ที่รูป jw แล้วแพ็คซูลูโกลเด้นน่ะมันจะเป็นแพ็คที่แบบสุ่ม ไดโนเสาร์ทองวิบวับ ระดับสาม Legendary ระดับสามอะไรอ่ะ ซึ่งมันมีหลายตัวมากเลยแล้วแถมเก่งซะด้วย อ่ะ แล้วก็ แต่ผมลืมบอกไปนะถึงแม้ผมจะไม่ได้อัดคลิปอะนะแต่ตัวผมก็พัฒนาอยู่นะ นี่ไงผมมีร้อยสามสิบเอ็ดตัวแล้วนะ ไม่ได้อวดนะเพราะตัวผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น
แกมันคนนอกมาเกี่ยวอะไรด้วย
ไม่ได้อวดนะเพราะตัวผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น เฮ้ยตัวที่แบบผมไม่ได้โคลนมาไอ้นี่ผมกำลังโคลนอยู่ เอาโอเคครับโอเค
ถ้าพ่อครูคิดว่าการมั่นของพลอย
โอเคจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละ ทำไมคลิปมันสั้นเหรออ่าก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบเลยนะครับแล้วกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดดิ่งติ้งต่องให้ผมด้วย
ผู้สนับสนุนเงินทุนให้กับ
โอเคบ๊ายบายลาก่อน ลาก่อนปิดคลิป